สวัสดีค่ะทุกคนทักทายกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ไปกับโก้ห่างหายไป นานๆนะคะ <laughs> นานไหมคะ ทักทายกันเช่นเคยนะคะ ความห่างหายไปนาน ไปทำอะไรมาบ้างก็ไม่ได้ไปทำอะไรค่ะ ก็ยังคงวนเวียนกับสิ่งที่เราชื่นชอบก็คือกล้วยแดงอินโดนี่แหละค่ะ ดูสิคะกอนี้นะคะคือ1เดือนแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายคลิปลงก็ต่างๆนานา คือบางคนที่ ได้ตามเราก็หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่ามาดูคลิปทีเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห นะคะ กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคนะคะว่า เอากล้วยออกจากเข่งแล้วมันแตก ดีมากขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีตัวกระตุ้นเหมือนเดิมนะคะ คลิปเก่าๆของเราก็ยัง คงให้ความสำคัญในเรื่องของการให้ สารเร่งหน่อเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นกรณี ให้กลับไปดูคลิปเดิมๆนะคะกรณีหลายท่านจะเห็นนะคะ ตอนแรกๆที่เราย้ายลงนะคะ ก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้แยกหน่อผ่านไปเดือนเดียวนะคะ เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ดูสิคะ ตอนนี้หน่อแน่น เราก็วางแผนว่าวันนี้เราจะมาแยก เพราะอะไรแน่นเพราะอะไร เพราะว่า ทุกคลิปเราก็สาธิตใส่เจ้า นาโนเจ้าเก่งเนาะ เราใส่นาโนเจ้าเก่ง ทุกคลิปเราก็โยนลงตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่ โยนลงตลอด สิ่งที่เราได้นะคะ สิ่งที่เราได้มันก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแน่นหนักนะคะ แน่นอกใบเตยอาสยามเลยนะคะ แน่นมากๆเลย คือหลายคน อาจจะบอกว่าเธอไม่มีเวลาแยกใช่ไหม <laughs> ก็ยอมรับนะคะ ยอมรับตรงๆ <laughs> คือร้องไม่ได้นะคะ แค่หายใจก็เพี้ยนแล้วนะคะ อย่าอยากฟังเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้ชอบตรงที่ว่าค่อนข้างที่จะ ทั้งลายทั้งลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะนอกจากจะดกแล้วนะคะ เขาก็ ค่อนข้างที่จะเสถียรที่ร้อยเลยนะคะ ก็ยังไม่มีแปลกลูกแปลกแม่กันเท่าไหร่ สวยงามมากเลยนี่ ถ้านับไปกอนี้เนาะน่าจะอยู่ที่ 20 หน่อวันเมื่อวานนี้คุณแม่นับนะคะ น่าจะอยู่ที่ 20 หน่อได้ แล้วก็เป็นหน่อที่ยังไม่เคยแยกเลย ยังไม่เคยแยกเลย มีหน่อเล็กหน่ออะไรกำลังจะขึ้นมา ทีนี้ สำหรับเทคนิคนะคะ ต้องบอกว่าการที่เราแยกเมื่อมันเต็ม เต็มที่แล้วเราแยกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ต้นนี้เป็นของลูกน่าจะเป็นเหลนแม่ซับดวงธรรมด้วยซ้ำไปเนาะแต่ว่าสีเขาก็ยังคงสภาพแบบโอเคอยู่นะ ใครไม่รู้จักแม่ซับดวงธรรมกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปของแม่ซับดวงธรรมนะคะ ที่เราซื้อมาไม่รู้อะเลขกี่ M นะคะ ก็ถามว่าหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันนะคะว่า คือนานๆทีได้ตอบเนาะมาตอบครั้งเดียวก็ได้เลยเนาะในคลิปนี้ ราคาล่ะตอนนี้เป็นอย่างไรคือต้องบอกนะคะว่า ถามว่าคือมันอาจจะไม่แบบฮือฮาเหมือนช่วงแรกๆแต่ว่าความต้องการถามว่ามีไหมมีนะคะ หลายคนก็ walk in มาซื้อหลายคนก็ อยากไว้ที่ร้านกาแฟนะคะ ที่เราปลูกให้เป็นกอสวยงามสูงใหญ่ก็คือ เราก็อยากจะจัดเป็นมุมของกาแฟใครมาแล้วถ่ายรูปสวยนะคะ ก็เลยจัดให้ มันสวยงามนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเฉพาะต้นที่เป็นลายของแม่ซับดวงธรรมลงนะคะ ค่อนข้างที่จะสวย อันนี้ของแม่ซับดวงธรรมทั้งหมดเลยนะคะ ลายค่อนข้างที่จะสวย เขาเริ่มมีงานอีกแล้วนะ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ก็ใครที่สนใจก็ไปเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ งานของการประกวดกล้วยแดงอินโดก็ยังมีอยู่ แต่วันนี้นอกจากจะให้เห็นเจ้ากอเบอเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ปลูกในช่วงวันเกิดน้องลิซ่า เนาะ ถ้าใครได้ดูนะคะ เราก็เลยเรียกว่าช่วงของน้องลิซ่าเลยนะคะ วันที่น้องเดินทางมาเมืองไทย เราก็แยกนะคะ อีกต้นหนึ่งมาดูนี่ที่เราเรียกว่าต้นน้องลิซ่า ต้นแม่นี่ใหญ่แล้วต้นนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ปลูกในวันเกิดน้องลิซ่านะคะ แล้วก็แยกไปประมาณ2รอบแล้ว ดูเนื้อใบสิคะ สวยมากเลยนี่ ดูความเทพของเขานะคะ คือราคาที่เป็นคุยกันได้ เราให้เฉพาะแฟนคลับย้ำนะคะ เราก็ยังทำราคาให้ตลาดไม่ได้ผันผวนไปมากกว่านั้น เราให้เฉพาะลูกค้าแล้วก็เป็นแฟนคลับในช่องของเราเท่านั้น ในราคาที่เป็นมิตรภาพนะคะ ก็ อยากได้ลูกของแม่ซับดวงธรรม เพราะว่า ดิฉันเองก็จะปรับทั้งหมดแล้ว ก็พยายามโซนที่เป็น ต้นใหญ่ต้องบอกว่าตอนนี้ นำลงเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเรา ตอนแรกว่าจะดูลูกดูผลดูปลีว่าเป็นอย่างไร ไม่ทนแล้วค่ะ ก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้ปลูกลึกนะคะ เวลา เมื่อเขาอายุมากเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราเดี๋ยวจะพาไปดูก็แล้วกันเนาะอันนี้ให้ดู น้องลิซ่าก่อนก็แล้วกันเนาะต้นนี้ ปลูกในวันเกิดน้องนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้มาแต่งอะไรมากมายนะคะ นี่ใบก็ยังคงสวย แต่สิ่งที่เราได้มา น่าจะประกวดได้หรือเปล่านะคะ ต้นนี้มันออกแบบ มันออกเขียวอะค่ะ เขียวแดงอะค่ะ นะคะ ถามว่างามไหม คือเป็นต้นที่เราอยากได้มากเลยต้นนี้ ตอนที่เราไปดูในงานสวยแล้วก็ ล่าสุดเราเห็นลายนี่แหละที่เขาได้รางวัลที่1นะคะ ในงานเน้นขิงไม่เน้นขายก็จะเป็นลายเขียวแบบ ออกแดงนิดหน่อยนะคะ สวยสวยงามมากๆเลยชอบลายนี้หลงลายนี้เลยอะนะคะ จากอันนี้เป็นลูกของลิซ่านะคะ เป็นลูกของ เจ้าต้นลิซ่าที่เราปลูกนะคะ ก็สวยงามสวยงามมากๆเลยเนาะ คือตั้งชื่อนี้ไม่ได้ว่าเอากระแสอะไรนะคะ ก็คือเอาจำง่ายเนาะเอาจำง่าย เอาจำง่าย โอเคดูสิสวยงาม โอ้สวยงามมาก อันนี้แดงเข้มออกมาเป็นเขียว นะคะ ออกมาเป็นเขียวอย่างสวยงาม ก็ถือว่าโอค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีแพมเขียวออกมาอยู่ เดี๋ยวเราก็สับออกได้ไม่เป็นไร สับออกได้นะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติของกล้วยอยู่แล้ว นี่ให้ดูมุมสวยๆนะคะ แดดสะท้อนแบบนี้ให้ได้เห็นกันเลยว่ามันงามขนาดใดนะคะ นะคะ ก็รับแสงกันไปเลยนะคะ ทีนี้ตามใครตามแม่ทรัพย์ดวงธรรมมา <laughs> ตอนนี้เอาต้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า จะเอาต้นอื่นเป็นต้นแม่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ กอนี้เป็นของแม่ทรัพย์ดวงธรรมนะคะ ก็ตัวแม่อย่างที่เราบอกนะคะ เราก็เอามันลงเรียบร้อยแล้ว ขอให้มันมี กอไม่ต้องกังวลนะคะ ขอให้มันมีกอ มันก็จะขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้ามีเขียวก็สับออกเลยนะคะ ก็สับออกได้เลย นะคะ ไม่ต้องไปลุ้นไปอะไรมากมายแล้วแหละในยุคนี้ ไปที่แดงเลยนะคะ เขียวนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลุ้น แต่ว่าก็เอาไป เอาไปปลูกที่สวนไว้อยู่ค่ะคือเผื่อมันขึ้นลูกหรืออย่างไรนะคะเพราะว่าใบเขาก็มันจะมีความนิ่มแล้วก็จะมีความแตกต่างจากทั่วไปอยู่ อันนี้ ตัวนี้ได้มาแค่หนึ่งใบเองนะคะอันนี้ถามว่าเป็นได้ไหม อ้าวแดงจัดเป็นเขียวได้ไหมก็ได้นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนี่อันนี้ก็จะเป็นปลายแดงๆอยู่เราไม่รู้ว่าคือต้องตัดแล้วมันจะขึ้นอะไรเนาะอันนี้เดี๋ยวจะตัด ถ้าไม่ตัดก็แยกออกก็ได้ ก็หลายเทคนิคเหมือนกันอันนี้จากประสบการณ์ของเราที่เรานำมา เล่าให้ฟังทีนี้ไม่ต้องกังวลนะคะที่เราเห็นที่โค่นลงไปตัวเนี้ยเป็นที่ราคาแรกๆต้นบารมีของเราต้นแรกๆเลยนะคะที่เราแบบ สุดๆกับเขาเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ มีต้นอื่นมาแทนทีนี้เวลาเราแยกเราเอาต้นใหญ่ไว้เนาะเราต้นใหญ่ไว้หนึ่งต้นเป็นต้นแม่มันจะสวยงามมากนะคะสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ข้อดีของการ แยกออกจากเข่งเขาจะสมบูรณ์นะคะด้วยความสมบูรณ์ของเขาเราก็มีตัวเร่งก็คือใช้นาโนเจ้าเก่งนะคะที่หลายคนดูจากคลิปเราก็จะมีวิธีใช้ให้ได้เห็นแล้วนะคะแล้วก็เบอร์ติดต่อก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ อันนี้ก็แยกมาตอนแรกที่มันดูท่าจะไปอ่ะ <laughs> มันก็ดูท่าจะไปจะมาแต่ตอนนี้ก็ได้อยู่เลี้ยงให้เขาทนเลยนะคะเลี้ยงที่แดดเลย นะคะไม่ได้กังวลอะไรทั้งแมลงทั้งอะไรก็ไม่ได้ฉีดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้อันนี้เหลือแค่แต่งใบเฉยๆนะคะ เราจะมาแต่งใบแต่งอะไรธรรมดานะคะมีเวลาเราก็มานะคะไม่มีเวลาเราก็ปล่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือให้เริ่มต้นถ้าใครไม่เริ่มต้นแล้วมัวแต่ดูความฝันของคนอื่นมัวแต่ดูว่าราคามันจะไปมันจะมาไหมก็คือเราก็จะไม่ได้ทำอะไร อันนี้เดี๋ยวให้ดูต้นน้องเล็กเนาะตอนแรกที่เราย้ายมาว่ามันจะไปไหมมันจะอะไรไหมมันก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวให้ดู มันอาจจะโดนนะคะ เพราะว่ามันเล็กมากมันอาจจะเจอแมลงเจออะไรแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถที่จะ ทำได้เลยก็แยกได้เลยอันนี้เดี๋ยวจะออกแล้วแหละถ้าต้นนี้มันขึ้นได้นะคะถ้าต้นนี้มันขึ้นได้เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกนี่เราจะเอาต้นนี้ออกอันไหนที่มันไม่งาม จะออกเพราะว่า ช่วงนี้ฤดูฝนยาวเราอยากจะแยกนะคะฤดูฝนยาวมากอยากจะแยกให้มันสวยงามนะคะถ้าลายที่มันไม่จัดก็พยายามจะเน้นที่ลายเทพอย่างเดียว ถามว่าสองต้นนี้นะคะต้นนี้กับต้นนี้เมื่อโตแล้วเนี่ยระยะห่างมันจะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกให้ดู